สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ครับ เช้าวันเลขออกนะครับ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์ครับผมเนาะ ผมอยากบอกแนวทางของผมก่อนครับผมเนาะ ก่อนโทรหาพี่ต่าย อ.ลับแลครับผม อย่าลืมนะครับ งวดนี้ครับ ผมฟันธงโค้งสุดท้ายวันเลขออกให้ 1771 เม็ดเดียวนะครับ 1771 นะครับ ฟ้าวไปหาซื้อเด้อครับผมเนาะ มีน้อยซื้อน้อย มีหลายซื้อน้อยครับผมเนาะ ถ้าซื้อแล้วครับ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับผมเนาะ รีบไปหาซื้อครับ 1771 1771 1771 งวดนี้ฟันเม็ดเดียวครับผม บนล่างกลับด้วยนะครับ คลิปนี้ครับเป็นของพี่ต่าย อ.ลับแลครับผมเนาะ เดี๋ยวโทรหาพี่ต่ายครับผม เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์เฮงๆ รวยๆ 1771 นะครับ โทรหาพี่ต่ายครับ มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ เลขวิ่งสายทหารครับ แล้วก็เลขวิ่งสายโจรนะครับ จะรับสายไหม รับสายยากมากครับผมเนาะ รับสายหรือเปล่า
สวัสดีค่ะน้องพหัส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
<laughs> วันนี้หวยออกแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ยุ่งกันจริงๆ
ยุ่งเลยแต่เช้าเลยวันนี้นะ
เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นรับทรัพย์
ใช่ครับ ไลน์ตอนเช้ามาเป็นพันเมื่อเช้านี่ โอ้โห เยอะมากเลย
ใช่ โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ
ครับผม
เหนื่อยเลยพี่ต่าย โอ้โห ไปตลาดมา
ครับ
เมื่อวานขายดิบขายดี เทน้ำเทท่า ทั้งล้างจาน ทั้งทำกับข้าวเองอะไรเอง โอ้ย เหนื่อย
พี่ต่ายขายกี่อย่างครับ ร้านค้าพี่ต่าย ร้านกับข้าว
ใช่ ขายอาหารตามสั่งไงคะ เน้นเป็นกะเพราหมูกรอบ แล้วก็ส้มตำถาด กะเพราถาดจ้ะ
อ๋อ ครับผม
โอ้โห เมื่อวานรับลูกค้าไม่หวาดไม่ไหว เป็นทั้งแม่ครัวเอง ล้างจานเอง เก็บร้านเอง จัดเอง โอ้ย เหนื่อย ไม่มีเงินจ้างคน
อ๋อ พี่ต่ายรวยแล้ว ไม่ใช่หรอก ไม่มีเงินจ้าง ไม่เชื่อหรอก
จริงๆ จริงๆ ยังไม่รวยน้องมาก ไหนจะเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องชายอีก อุ้ย น้องชายเขาก็พิการทางสมอง พูดไม่ได้ แต่เขาก็รักพี่ต่ายนะ อออแอแอ อออแอแอของเขาแหละ
ครับผม
โอเค วันนี้ก็เป็นคลิปวันหวยออกเนาะ เป็นเลขวิ่งสายทหารกับสายโจร
งวดที่แล้วสายทหารให้มา 9 พี่ต่ายเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ครับ ให้มา
แต่จับไม่ถูก แค่นั้นเองหวุดหวิดหวุดหวิดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
จ้ะ โอเค เอาสายอะไรก่อน
แล้วแต่พี่ต่ายเลยครับ
เอาสายทหารก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผมพี่ต่าย
สายทหารนะคะ เตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ FC พอดีตอนนี้มีลูกค้ามานั่งรอสี่ห้าราย สั่งกะเพรากันอยู่เลยบอกขออัดคลิปหวยแป๊บนึงนะอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
จ้ะ สายทหารนะคะเตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ
ครับผมพี่ต่าย
ฟันเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่างนะคะอันนี้ฟันเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่างสายทหารนะคะฟันห้าค่ะ
สาย ทหารฟันห้าครับพี่ต่ายครับ
ใช่แล้วฟันห้านะคะ ส่วนสามตัวสายทหารนะคะ255ค่ะ
255ครับ
ค่ะ295ค่ะ
295ครับ
ค่ะ สองตัวก็จะมี55
ครับ55ครับ
59ค่ะ
59ครับ
52ค่ะ
52ครับ
ใช่อันนี้สายทหารนะคะฟันเม็ดเดียวเสียวทั้งบนเสียวทั้งล่างนะคะฟันห้า
ครับผม
ต่อไปเลขวิ่งสายโจรเลขวิ่งสายโจรนะคะ
ครับพี่ต่าย
ฟันเม็ดเดียวเสียวล่างโชะโชะโชะฟันเจ็ดค่ะ
สายโจร สายโจรล่างเจ็ดพี่ต่าย
เจ็ดเม็ดเดียวค่ะใครจะวิ่งใครจะลูดก็ตามสบายเลยนะคะ
ล่างเจ็ด
วิ่งเจ็ด ใช่
อ๋อ
วิ่งลูดเจ็ดเลยค่ะล่างอย่างเดียว
ครับผมพี่ต่ายได้ครับ
แต่ถ้าห้าสายทหารนี่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ
ครับผมบนล่างอันนี้สายโจรล่างอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่จ้ะ
ครับผมพี่ต่าย
โอเคพี่ต่ายขอพูดไม่นานเนาะพอดีลูกค้านั่งรออาหารตามสั่งอยู่แป๊บหนึ่งสี่คน
ได้ครับผมได้ครับได้ครับโอเคพี่ต่ายครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอให้โชคดีนะคะวันนี้
ครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับผมเนาะพี่ต่ายบัววางครับผมกำลังขายกับข้าวอยู่ครับผมเนาะ กะเพราหมูกรอบเพราะผมมักกินมากครับผมเนาะ เวลาผมไปตามสั่งครับชอบสั่งกินครับผมเนาะกะเพราหมูกรอบไข่ดาวโอ้โห อร่อยครับผม แต่ว่า บางร้านนะครับบางร้านก็ไม่อร่อยนะครับผมเนาะบางร้านก็หมูเหนียวบางครั้งก็ เอาไม่ให้หมูกรอบให้เราทานเนี่ยเพราะว่ามันไม่อร่อยเงี้ย แต่ผมมีร้านประจำนะครับอยู่ที่อำเภอไชยวานนะครับผมเนาะ ห่างจากบ้านประมาณ20กิโลครับผมเนาะ อร่อยมากครับผมอยู่ที่อำเภอไชยวานนะครับผมเนาะจังหวัดอุดรนะครับกะเพราหมูกรอบร้านโปรดผมนะครับ เพราะว่าผมผ่านอำเภอนี้จะไปกินประจำครับผมเนาะอยู่ที่อำเภอไชยวานครับ พูดแล้วหิวกับข้าวเลยหิวข้าวแล้ว <laughs> มาครับผมแล้วขึ้นหน้าจอครับผมเนาะของพี่ต่ายอลับแลครับ <coughs> เลขวิ่งสายทหารครับเลขวิ่งสายทหารเด่นที่5บนล่างนะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอทั้ง2ใบนะครับผมเนาะเด่นที่5บนล่างครับเลขวิ่งสายทหารครับแล้วก็ ชุด3ตัวมี2หางครับมี255 295ครับ ชุด2ตัวมี3หางครับมี 5 5 5 แล้วก็ 95 นะครับ ส่วนเลขวิ่งสายโจรครับเลขวิ่งสายโจรนะครับผมเนาะ ล่างอย่างเดียวครับฟันที่ 7 นะครับเลขวิ่งสายโจรล่างอย่างเดียวนะครับฟันที่ 7 นะครับไม่ให้บนนะครับให้ล่างมาเม็ดเดียวครับผมเนาะของเลขวิ่งสายโจรครับผมเนาะให้มาแค่เลขวิ่งครับผมกับประมาณนี้เดี๋ยวผมขึ้น สองฝั่งดีกว่าครับผมเนาะสองฝั่งเลยครับผมเนาะ เพราะว่า FC ทางช่องกระถามมาเยอะมากครับผมให้ผมตามพี่ต่ายให้หน่อยนะ ส่วนเลขของผมนะครับ ผมฟันธงมือนี้วันเลขออกครับผมเนาะคลิปนี้ด้วยนะครับย้ำนะครับ1771 1771 17แล้วก็71นะครับ มักกะตามได้ครับผมเนาะบ่มักกะผ่านครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยว คลิปนี้จะลงหลังจากที่ผมลงของFC โคราชครับผมจะลงต่อแล้วก็แม่มาของพี่ต่ายอลับแลมือเศร้านี่ลงของคนดวงดีไปครับผมเนาะ แล้วก็ต่อไปครับจะเป็นของลุงปากช่องนะครับผมเนาะ มือนี้ก็ประมาณ4คลิปครับผมก่อนวันเลขออกครับไม่ใช่ วันเลขออกพอดีครับผมเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้หลับสับแท้ครับผมเนาะ มักกะตามใดผมมักกะพาน ย้ำครับ1771นะครับอ่ะ หรือว่าใครชอบตัวไหนครับผมเนาะ บอกด้วยนะครับชอบกับผมไหม1771ไหม วันนี้วันเลขออกแล้วเดี๋ยวขึ้นหน้าจอเด้อครับผมเนาะเลขของพี่ต่ายอลับแลครับผมคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยตลอดปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับย้ำครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ